สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Try to Find a สาระ EP ที่ 2 นะครับ มันมี EP 2 ได้ไงวะรายการเนี้ย แล้วแบบผมเองก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่า อยู่ๆก็อยากจะทำหัวข้อหนึ่งนะฮะ แล้วแบบมันแวบเข้ามาในหัวของผมนะครับ เมื่อประมาณวัน2วันที่แล้วนะฮะ ก็เลยเก็บมาคิดนะครับว่าจะทำดีไหม เพราะว่าเอาจริงแล้วนะครับผมมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นให้เราพูดถึงมากมายหรือว่า ต้องให้ความสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่พอคิดไปคิดมาเนี่ย เราลองเอาไปลงรายการ Try to Find a สาระดีกว่า เพราะว่าคอนเซ็ปต์รายการนี้ก็คือพยายามไม่มีสาระต่อให้มันจะไม่มีสาระอยู่ก็ตามนะครับผมก็เลยคิดว่า ถ้าเป็นรายการนี้น่าจะเอาเนื้อหานี้ลงได้นะครับผมซึ่งก็ตามชื่อคลิปเลยฮะตำหนิตรงไหนแบบไหนเรียกตำหนินะฮะก็เป็นการพูดถึงตำหนิของหนังสือนะครับผมที่ผมเองเนี่ยก็มีปัญหานะครับผมในการสั่งซื้อหนังสือของหลายๆค่ายนะฮะที่ถ้าได้ตำหนิมาเนี่ยผมเองก็มักจะคิดมากอยู่หลายวันนะครับว่าควรจะปล่อยไปดีไหมหรือว่าควรจะไปเคลมนะฮะเพราะว่าบางเล่มเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ ฉีกขาดหรืออะไรนะบางเล่มเนี่ยมันก็แค่มีรอยพับหรือไม่ก็มีรอยบุบตรงมุมเหลี่ยมของหนังสือนะฮะหรือว่าตรงสันบ้างตรงสันเนี่ยจะเน้นเป็นพิเศษเลยนะเพราะว่าเท่าที่ซื้อมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยตรงสันเนี่ยจะมีปัญหาบ่อยที่สุดนะฮะไม่ว่าจะค่ายไหนก็ตามนะครับผมรวมไปถึงปกนอกด้วยนะฮะบางทีเนี่ยปกนอกของหลายๆค่ายเนี่ย บางค่ายก็พับมาเกินนะครับบางค่ายก็ผลิตมาเกินนะฮะจนแบบมันเวลามันเข้าซีลเนี่ยมันจะงอนะครับและมันก็จะเสียหายดูไม่สวยงามนะครับก็เลยเป็นปัญหาให้ผมมาตลอดและด้วยเหตุนี้นะครับผมทำให้การสั่งซื้อหนังสือของผมในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็มักจะมีปัญหานะครับตรงที่ว่าพอเราได้เล่มที่เรารู้สึกไม่ถูกใจ รู้สึกว่าไอ้เล่มเนี้ยซีลแน่นเกินไปจนปกนอกมันยับมันดูไม่สวยมันดูไม่โค้งมนอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยมักจะเก็บเล่มที่ซื้อมาก่อนไว้นะครับแล้วรอปล่อยเป็นมือสองหรือไม่ก็ ซื้อเล่มใหม่มาทันทีนะครับผมแล้วก็เอาเล่มที่ซื้อมาก่อนหน้านั้นไปขายในทันทีนะครับผมประมาณนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำแบบนั้นในทุกครั้งนะครับผมเพราะว่ามันก็มีบางเล่มนะฮะที่ผมซื้อเป็นเล่มเศษมาทำให้เล่มที่ผมมีอยู่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเป็นเล่มเศษนั่นเองนะฮะซึ่งมันก็เป็นที่มาของ EP ที่แล้วนะครับผมอันนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันต่อกันนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันต่อกันยังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่ก็นั่นแหละครับผมก็เลยเป็นปัญหาให้ผมนะฮะเวลาสั่งซื้อหนังสือการ์ตูนเนี่ยก็มักจะลุ้นตลอดว่าขอให้ได้เล่มที่ดีคือขนส่งหรือว่าการแพ็คของเนี่ยผมเชื่อว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาที่รองลงมามากกว่านะครับเพราะว่าปัญหาหลักๆเลยก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากโรงงานนะครับผมถ้าขั้นตอนการผลิตนะครับมันมีปัญหาเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้รูปเล่มที่ดูสมบูรณ์ดูสวยงามนะครับแต่แน่นอนว่ามันจะต้องมีพวก บางเล่มนะครับผมที่มันเป็นข้อผิดพลาดนะฮะไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุในการผลิต หรือว่าการจัดแพ็คที่มีปัญหานะครับทำให้เกิดรอยบุบรอยเบี้ยวอะไรก็ว่าไปนะฮะซึ่งหนังสือที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับผมก็จะเป็นหนังสือที่มีตำหนินะฮะซึ่งบางอันเนี่ยก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นตำหนิหรอกนะครับเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกไม่โอเคส่วนตัวเฉยๆนะฮะทั้งที่จริงแล้วเนี่ยรูปเล่มมันดูสมบูรณ์นะเพียงแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นสายสะสมเนี่ยนะครับผมถ้ามาเจอแบบนั้นนะก็รู้สึกขัดใจนะครับถึงผมจะบอกว่าผมไม่ใช่สายสะสมนะแต่อีกครึ่งหนึ่งของผมเนี่ยอีกใจหนึ่งของผมเนี่ยมันก็มีความเป็นนักสะสมอยู่นะครับผมก็ชอบในความสมบูรณ์ของรูปเล่มนะฮะแบบว่าให้มีตำหนิน้อยๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าจะรับได้ทุกสภาพนะครับผมมันก็ต้องมีเลือกกันบ้างเนาะซึ่งคนที่โชคดีที่สุดนะครับก็คงจะเป็นคนที่มีร้านหนังสือใกล้บ้านนะครับเพราะว่าสามารถที่จะไปเลือกซื้อรูปเล่มที่มันแบบอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบ 100% ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันดีก็คือมันทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายนะครับเวลาจะซื้อการ์ตูนสักเรื่องไม่ต้องรอให้ส่งมานะครับผมคือเดินไปก็ซื้อได้เลยประมาณนี้นะฮะแต่สำหรับคนที่แบบว่าอยู่ต่างจังหวัดอย่างผมเนี่ยนะฮะต้องสั่งเอาอย่างเดียว ก็ลุ้นตลอดนะครับผมว่าขอให้ได้รูปเล่มที่มันแบบสมบูรณ์หน่อยนะครับผมอย่าให้มันมีข้อผิดพลาดเลยเพราะว่าถ้ามันมีอะไรที่ทำให้ผมเนี่ยขัดใจแม้แต่นิดเดียวเนี่ยผมจะรู้สึกว่า ไม่ได้ว่ะต่อให้มันจะไม่มีผลต่อการอ่านแต่ยังไงก็ต้องซื้อใหม่ มันเลยทำให้ผมเนี่ยมีเล่มเศษเยอะแยะมากมายเลยนะฮะโอเคครับผมเรามาเข้าประเด็นกันดีกว่านะครับสำหรับประเด็นของตำหนิของหนังสือนะฮะซึ่งหนังสือที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับผมมันก็มีทั้งที่มันมีตำหนิจริงๆแล้วก็มีทั้งสิ่งที่ มันไม่ใช่ตำหนิหรอกนะครับเพียงแต่ว่ามันขัดใจผมนะฮะผมก็เลยยกรวบยอดมันมานะครับผมเพราะว่าไอ้พวกนี้นะครับมันมีสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยต้องซื้อเล่มใหม่มานะครับผมแต่เล่มเก่าก็ยังไม่ทิ้งนะครับด้วยเหตุผลบางอย่างก็ค่อยๆฟังไปนะครับว่าเหตุผลคืออะไรนะฮะโอเคเราเริ่มจากเล่มไหนดีนะครับเรามาเริ่มจากเล่มนี้กันก่อนดีกว่านะฮะนั่นก็คือ นี่เลยครับผม กิวป่วนกวนหานะครับผมก็เป็น หนังสือการ์ตูนของค่าย First Page Pro นะครับที่ทางพี่เฟิร์สเนี่ยเขาส่งมาให้ผมรีวิวนะครับเป็นเรื่องแรกนะฮะที่เขาส่งมาให้ผมรีวิวนะครับซึ่งผมก็รีวิวไปแล้วนะฮะใครที่อยากรู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงมาสนุกไหมนะครับก็ไปดูรีวิวของผมได้นะฮะก็ทำคลิปไว้แล้วนะฮะ ก็สำหรับกิวป่วนกวนหาเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยเล่มที่พี่เฟิร์สส่งมาเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาเลยนะคือมันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากตัวผมเองนะครับเพราะว่ามันมีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยจัดชั้นหนังสืออยู่นะครับแล้วทีนี้เนี่ยผมก็ดันไปวางเล่มนี้นะครับพร้อมกับเล่มอื่นๆนะครับวางซ้อนกันหลายๆชั้นนะครับผมแล้วแบบอยู่ดีๆเนี่ยมันก็เริ่มที่จะร่วงลงมาครับผมก็คว้าได้ไม่กี่เล่มนะฮะซึ่งก็มีแค่เพียงเล่มนี้นะครับผมที่มันตกลงไปบนพื้นนะครับแล้วมันก็ดังโป๊กพอผมเห็นแบบนั้นเลยเนี่ยผมก็เลยรู้สึก เฮ้ย ชิบหายละซึ่งพอหยิบขึ้นมาดูนะครับผมมันก็จะบุบบริเวณนี้นะครับบริเวณตรงนี้ครับผมนี่ครับผมมันจะบุบบริเวณตรงนี้ครับผม ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยหลายๆคนก็จะคิดว่าเอ้ามันบุบตรงไหน เดี๋ยวให้ดูข้างในครับผมเดี๋ยวให้ดูข้างในเดี๋ยวขอถอดปกนอกออกมาก่อนนะฮะ จะได้เห็นภาพชัดนะครับผม นี่ฮะเห็นไหมครับ ทีนี้ชัดแล้วนะครับว่ามันมีตำหนิครับผมเห็นไหม นี่ครับมันเป็นรอยบุบจริงๆครับผมคือมันกระแทกอย่างนี้เลยมุมนี้เลยนะครับผมที่มันกระแทกลงไปกับพื้นนะครับผมมุมนี้เลยนะฮะผมยังจำติดตาเลย แล้วแบบโอ้โหตอนนั้นคือใจสลายมาก <laughs> คือพี่เฟิร์สเนี่ยเขาส่งหนังสือให้ผมรีวิวนะครับแต่ว่าผมก็ทำหนังสือของเขาเนี่ยมีตำหนิจนได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่า อย่างน้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบบุบส่วนอื่นด้วยนะครับมันบุบแค่ตรงเดียวอีกอย่างหนึ่งนะครับผมตอนที่มันบุบเนี่ยผมก็ลองเอานิ้วไปขยับทีละเล็กทีละน้อยนะครับมันก็กลับเข้ารูปเข้ารอยของมันอยู่นะครับต่อให้มันจะเหลือร่องรอยที่มันถลอกหรือว่ามันย่นก็ตามนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังโอเคอยู่นะฮะ ก็ตอนแรกเนี่ยเกือบจะตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อเล่มใหม่ดีไหมวะ นะครับผมสุดท้ายก็ไม่ครับผมเพราะว่าส่วนอื่นเนี่ยมันยังดีอยู่ครับผมกระดาษก็ยังดีอยู่ไม่มีส่วนไหนเสียหายนะฮะมันมีแค่ตรงนี้นะครับผมที่มันเป็นปัญหานะครับผมก็ถือว่าเคลียร์ไปสำหรับเล่มนี้นะฮะ มาที่เล่มต่อไปนะครับที่จะพูดถึงเอาเล่มไหนดีเอาเป็น นี่เลยล่าสุดครับผม มอริอาตี้นะครับผมปกพิเศษนะฮะ ก็ถ้าใครที่ดูคลิปหรือว่าดูภาพที่ผมโพสต์ไปเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าตำหนิมันอยู่ตรงไหนนะครับมันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะเห็นไหมครับมันเป็น จะเรียกว่าตำหนิได้ไหมมันก็ได้นะเฉพาะปกนะครับผมแต่ว่าในของกระดาษเนี่ยที่มันเป็นงอแบบนี้เนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับแต่ว่าปกนอกนี่คือไม่โอเคอย่างแรงนะครับผมทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับผมคือมันบุบงอไปเลยอะนะครับผมแต่ว่าผมเองเนี่ยก็มีวิธีแก้ไขนะครับก็คือผมเนี่ยก็ไปหาปกใสนะครับมาห่อนะฮะแล้วก็ทำการบีบตรงนี้นะครับผมให้มันกลับเข้ารูปเข้ารอยสักนิดนึงนะครับต่อให้มันจะไม่ได้ผลก็ตามนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าความเป็นปกใสด้วยก็ได้มั้งครับผมที่ มันช่วยส่งเสริมให้มันกลมกลืนไปกับปกนะครับผมทำให้ร่องรอยของการบุบงอตรงนี้นะครับผมมันเห็นจางลงนะฮะถ้ามันสะท้อนกับแสงนะมันก็จะเห็นจางลงนะครับมันจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันโอเคขึ้นนะฮะมันก็เป็นเหมือนกับหลักการทางจิตวิทยานะที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสบายใจนะครับไร้ซึ่งความกังวลนะครับต่อให้จะมีความกังวลอยู่บ้างก็ตามนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ถือว่าลดลงไปเยอะเลยนะเพราะว่าถ้าผมไม่โอเคจริงๆเนี่ยผมคงเขวี้ยงเล่มนี้ทิ้งไปแล้วนะครับผม นะครับผมก็ถือว่าผ่านไปแล้ววิธีการแก้ไขนะฮะโอเคมาที่เล่มต่อไปเอาเล่มไหนดีเอาเป็นเล่มนี้ก็แล้วกันนะครับผมกับสงครามเลือดอสูรนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เล่มนี้เนี่ยมันไม่ได้มีตำหนิตรงไหนเลยนะฮะซึ่งเล่มนี้นะครับผมก็เป็นเล่มที่ผมซื้อมาพร้อมกับที่เก็บแมสนั่นแหละฮะซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมเพียงแต่ว่าพอผมสังเกตดีๆเนี่ยก็รู้สึกว่า มันไม่เหมือนเล่มหนึ่งที่ผมมีเลยนะครับผมตรงที่ว่า นี่ครับผม ปกนอกครับ ปกนอกเกินออกมาครับผมเห็นไหมฮะ ตรงนี้แหละครับผมที่บอกว่ามันไม่ใช่ตำหนินะครับมันไม่ใช่ตำหนิเลยนะครับผมคือรูปเล่มมันสมบูรณ์นะเพียงแต่ว่าด้วยความที่ ยังไงดี <laughs> คือเวลาเก็บปกบนชั้นหนังสือนะครับผมเวลาเก็บปกปุ๊บเนี่ยปกติแล้วเนี่ยปกนอกเนี่ยมันจะไปกับตัวรูปเล่มนะฮะมันจะไปพร้อมกับตัวรูปเล่มทำให้มันเท่ากันนะครับผมทั้งพื้นที่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับแต่พอมันมีปกนอก ที่มันเกิดออกมาแบบนี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกขัดใจ <laughs> รู้สึกขัดใจแบบว่าอยากจะซื้อเล่มใหม่ แล้วแบบยังไงดีผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่ากูจะซื้อเล่มใหม่ดีไหมวะเล่มนี้เนี่ยมันไม่ได้มีตำหนิอะไรเลยนะคือกระดาษก็ปกติดีอย่างหนึ่งคือปกนอกก็ยังโอเคไม่มีตรงไหนที่ฉีกขาดนะครับผมแต่พออีโก้ส่วนตัวนะครับผมแล้วก็ความที่ชอบความสมบูรณ์แบบ ประมาณสัก 70% นะครับก็เลยอยากที่จะซื้อเล่มใหม่นะครับแต่ก็คิดว่าคงไม่หรอกครับเพราะว่าเล่มนี้มันยังดีอยู่กูจะไปซื้อเล่มใหม่ทำไมเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมมันก็มีตัวอย่างแล้วนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยปลงกับอะไรแบบนี้ไปแล้วนะฮะนั่นก็คือ เล่มนี้เลยครับผม สะดุดรักยายแฟนเช่าเล่มที่1นะฮะ ก็ทั้ง2เล่มนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมถ้าสังเกตดีๆนะครับผมสีผิวของจิซึรุเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ คืออันเนี้ยคือเป็นล็อตพิมพ์ใหม่ทั้งคู่นะครับแต่ทำไมสีมันต่างกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะด้านหลังคาซึยะก็สีผิวแตกต่างกันนะฮะซึ่งที่ซื้อมาใหม่เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าไอ้เล่มนี้ครับผมนี่ฮะไอ้เล่มนี้นะฮะ คือที่ซื้อมาใหม่เพราะว่าตรงนี้เลยครับผมเห็นไหมฮะ คือมันเป็นคลื่นนะครับผม คือตอนที่ผมแกะซีลออกมาเนี่ยนะฮะ มันเป็นคลื่นอย่างนี้เลยนะครับคือปกติแล้วเนี่ยการ์ตูนเรื่องอะไรก็ตามนะครับผมที่มันโดนความชื้นจากแอร์โดนความเย็นจากอากาศอะไรก็ว่าไปนะครับการที่มันเป็นคลื่นเนี่ยมันถือว่าไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่อย่างใดนะฮะเพราะว่าหลายๆเล่มของหลายๆค่ายเนี่ยก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าของแฟนเช่านะครับตอนที่ผมแกะซีลออกมาเนี่ย มันเป็นคลื่นมาเลยนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรนะครับซึ่งจะบอกได้ว่าเล่มนี้เนี่ยนอกจากความเป็นคลื่นแล้วเนี่ยตรงอื่นก็ไม่มีตำหนิเลยนะฮะซึ่งผมเห็นแล้วเนี่ยผมรู้สึกขัดใจอ่ะ <laughs> ขัดใจแล้วแบบ อยากซื้อเล่มใหม่วะนะครับผมก็เลยตัดสินใจนะครับผมซื้อเล่มนี้มานะครับและพอได้เล่มนี้มาปั๊บเนี่ยก็รู้สึกว่า กูไม่น่าซื้อเล่มใหม่มาเลยนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่า ต่อให้เล่มนี้นะครับผมมันจะไม่เป็นคลื่นนะครับแต่มันก็มีตำหนิมานะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูครับผม เห็นไหมฮะ อันนี้คือตำหนิเลยนะเป็นรอยบุบ3จุดนะครับผมเหมือนมีอะไรทิ่มนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้น่าจะมาจากที่ร้านนะครับผมมันเป็นเพราะว่าทางร้านค้าเนี่ยเขาเอาไปวางซ้อนทับกับสิ่งของสิ่งอื่นนะครับหรือว่ามันมาจากโรงพิมพ์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็นั่นแหละครับผม ก็เลยใช้เล่มนี้นะครับผมเป็นเล่มหลักในการอ่านนะฮะส่วนเล่มนี้เนี่ยผมเองก็ ด้วยความที่ว่าเป็นปกคลื่นเนาะผมรู้สึกขัดใจ ก็เลยไม่ใช้มันนะครับผมก็เลย เก็บไว้นะครับผมก็อ่านเล่มนี้แทนนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมโอเค มาที่เล่มสุดท้ายกันบ้างนะฮะ ก็นี่เลยครับผม Blue Lock ขังดวลแข้งนะฮะ ก็เล่มนี้เนี่ยก็เป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับผมที่มันไม่ได้มีตำหนิตั้งแต่แรกนะครับผม คือรูปเล่มของวิบูลย์กิจเนี่ยต่อให้มันจะมีหมึกติดมือ กระดาษอ่อนหรือว่า พิมพ์ปกไม่ชัดบ้างสำหรับบางเรื่องนะ แต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ยพิมพ์ปกชัดนะครับผมแล้วก็ ส่วนอื่นๆนะครับที่มันอาจจะมีขัดใจบ้างแต่เราก็ยอมรับได้นะครับ อย่างเช่นปกนอกที่มันเกินออกมาเนี่ยวิบูลย์กิจเนี่ยเขาก็มีรูปเล่มที่มัน ปกนอกเกินมาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยติดใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ติดใจผมแล้วรู้สึกขัดใจมากก็คือ นี่เลยครับ เห็นอะไรไหมครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามันคืออะไร ใช่ครับ มันคือสันไม่ตรงนั่นเองนะฮะ เนี่ยเห็นไหมไอ้ดวงอาทิตย์ตรงเนี้ย คือปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องมีระยะเว้นสักนิดหนึ่งนะครับ แต่มันไม่มีเลยอะ แล้วมันแบบมันติดตรงขอบด้วย แล้วสันก็ไม่ตรงครับผม คือไอ้ปกด้านหลังเนี่ยมันก็จะกินพื้นที่ตรงสันไปหน่อยนะฮะทำให้ส่วนของสันนะครับที่มันเป็นตรงชื่อนะฮะ มันควรที่จะอยู่ตรงกลางนะครับ มันก็จะขยับมาทางปกแทนนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะเกินมาอย่างนี้นะครับ ก็ นั่นแหละครับ เป็นเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกขัดใจนะครับ แต่ผมเองเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้อเล่มใหม่ดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เล่มนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะซื้อหรือเปล่านะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นล็อตของปก 75 บาทด้วยนะครับ ถ้าใครที่ติดตามบูล็อกเนี่ยจะรู้ว่าวิบูลย์เกียรติเนี่ยเขา reprint 3 เล่มนะครับ ก็คือเล่ม 1 2 3 นะครับ ซึ่งการที่ผมมีปกเล่ม 75 บาทอยู่เนี่ย มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าเล่มนี้มันเป็นของ rare นะครับผม ก็นั่นแหละนะครับ ไม่รู้ว่าจะซื้อใหม่ดีไหมนะครับ แต่ก็ลองดูนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสนุกมากนะครับ แล้วก็อยากจะวางบนชั้นสวยๆนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ไว้เป็นเรื่องของอนาคตก็แล้วกัน ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนั่นเองนะครับ ก็คงประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับการพูดถึงตำหนิ แล้วก็สิ่งที่เหมือนจะเป็นตำหนิแต่ก็ไม่ใช่ตำหนินะครับ เป็นสิ่งบางสิ่งที่ทำให้คนเก็บหนังสืออย่างเราเนี่ยรู้สึกไม่พอใจรู้สึกขัดใจนะครับ รู้สึกว่ามันต้องซื้อใหม่ รู้สึกว่าต้องเคลมนู่นนี่นั่นนะฮะ ก็ใครมีประสบการณ์แบบผมบ้างก็ลองแชร์กันมาได้นะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าหลายๆคนเนี่ยคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ เพราะผมเองเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเดียวหรือเปล่าว่าที่คิดแบบเนี้ยเป็นคนเดียวหรือเปล่าว่าที่รู้สึกขัดใจที่สันปกไม่ตรง ปกนอกเกิน หรือว่ามีนิดๆหน่อยๆที่เรารู้สึกว่ามันขัดใจ ทั้งๆที่คนอื่นเนี่ยเขาก็เฉยๆอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ลองมาแชร์กันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ ไปพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ